จริยาปิฎก หนึ่ง อกิติวรรค การบำเพ็ญทานบารมี เก้า เวสสันตรจริยา ว่าด้วยจริยาวัตรของพระเวสสันดร ตอนที่สามในหกตอน พระมหาสัตว์เมื่อมีพระชนม์ได้สิบหกพรรษา ก็ทรงสำเร็จศิลปะทุกแขนง พระบิดาของพระองค์มีพระประสงค์จะทรงมอบราชสมบัติให้ จึงทรงปรึกษากับพระชนนี นำพระราชกัญญาพระนามว่ามัตสี ผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้าลุง จากตระกูลมัทราช แล้วทรงแต่งตั้งให้เป็นพระอัครมเหสี เป็นหัวหน้าของสตรีหนึ่งหมื่นหกพันนาง แล้วอภิเษกพระมหาสัตว์ให้ครองราชสมบัติ พระมหาสัตว์ตั้งแต่ทรงครองราชสมบัติ ทรงสละพระราชทรัพย์วันละหกแสนทุกวัน ทรงบริจาคมหาทาน เสด็จทรงตรวจตราทานทุกกึ่งเดือน ครั้นต่อมาพระนางมัทรีประสูติพระโอรส พวกอำมาตย์รับพระองค์ด้วยข่ายทอง เพราะเหตุนั้น จึงขนานพระนามว่าชาลีกุมาร เมื่อพระชาลีกุมารทรงดำเนินได้ พระนางมัทรีได้ประสูติพระธิดาอีกองค์หนึ่ง พวกอำมาตย์รับพระธิดานั้นไว้ด้วยหนังหมีดำ เพราะเหตุนั้น จึงขนานพระนามว่ากัณหาชินา ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ในวันอุโบสถเดือนเต็มสิบห้าค่ำทุกกึ่งเดือน เราขึ้นคอมงคลหัตถีปัจจยนาค เข้าไปยังศาลาเพื่อจะให้ทาน ในบทเหล่านั้น บทว่าอันวัฏมาเสทุกกึ่งเดือน อธิบายว่าทุกๆกึ่งเดือน บทว่าปุณณมาเส คือในเดือนเพ็ญ พึงทราบการเชื่อมความว่าเมื่อถึงวันสิบห้าค่ำในเดือนเพ็ญและพระจันทร์เต็มดวง เราเข้าไปยังโรงทานเพื่อให้ทาน ในบทนั้นโยชนาแก้ไว้ว่าเราขึ้นคอมงคลหัตถีปัจจยนาค เข้าไปยังโรงทานเพื่อให้ทานทุกกึ่งเดือน อันหนึ่งในการใดเมื่อเราเข้าไปอย่างนี้ ได้เข้าไปเพื่อให้ทานในวันอุโบสถเดือนเพ็ญสิบห้าค่ำ ครั้งหนึ่งในการนั้น พราหมณ์ชาวแคว้นกลิงคะได้เข้าไปหาเรา บทว่าปัจจยังนาคัง คือมงคลหัตถี ชื่อว่าปัจจยนาค เพราะในวันที่พระโพธิสัตว์ประสูติ แม้ช้างเที่ยวไปในอากาศเชือกหนึ่ง นำลูกช้างเผือกตลอดตัว เป็นช้างที่เขาถือว่าเป็นมงคลยิ่ง มาปล่อยไว้ในที่ของมงคลหัตถีแล้วก็กลับไป เพราะช้างนั้นได้มาเพราะพระมหาสัตว์เป็นปัจจัย จึงตั้งชื่อว่าปัจจยนาค เราขึ้นช้างมงคลนั้นที่ชื่อว่าปัจจยนาค เข้าไปยังโรงทานเพื่อให้ทาน ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า พราหมณ์ทั้งหลายชาวกาลิงครัฐได้มาหาเรา ได้มาขอพระยาโคจสารทรง อันประกอบด้วยมงคลหัตถีกล่าวว่า ชนบทฝนไม่ตก เกิดทุพภิกขภัยอดอยากมากมาย ขอพระองค์โปรดพระราชทานพระยาโคจสารตัวประเสริฐ เผือกผ่องอันเป็นช้างมงคลอุดม ในบทเหล่านั้น คาถามีอาทิว่า การิงคลัตถวิสยา มาแล้วแม้ในกุรุราชจริยาในหนหลัง เพราะฉะนั้น ความแห่งคาถาเหล่านั้น และคาถามรรค พึงทราบตามนัยยะดังกล่าวแล้ว ในกุรุราชจริยานั้นนั่นแล แต่ในที่นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพพะเสตัง คชุตตมัง เป็นช้างเผือกผ่อง เป็นมงคลอุดม พระโพธิสัตว์นั้น ทรงขึ้นคอพระยาโคจสาร เมื่อจะทรงประกาศความยินดีอย่างยิ่งในทานของพระองค์ว่า พราหมณ์ทั้งหลายขอสิ่งใดกับเรา เราย่อมให้สิ่งนั้นไม่หวั่นไหวเลย เราไม่ซ่อนเร้นของที่มีอยู่ ใจของเรายินดีในทาน ทรงปฏิญาณว่า เมื่อยาจกมาถึงแล้ว การห้ามไม่สมควรแก่เรา กุศลสมาทานของเราอย่าทำลายเสีย เราจะให้โคจสารตัวประเสริฐ แล้วเสด็จลงจากคอโคจสาร ทรงพิจารณาเพื่อตรวจดูสถานที่ที่ไม่ได้ตกแต่ง มิได้ทรงเห็นสถานที่ที่ไม่ได้ตกแต่ง จึงทรงจับพระเต้าทองเต็มไปด้วยน้ำหอมเจือดอกไม้ ตรัสว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงมาข้างนี้ แล้วทรงจับงวงโคจสาร เช่นกับพวงเงินที่ตกแต่งแล้ว วางไว้บนมือของพวกพราหมณ์ ทรงหลั่งน้ำแล้วพระราชทานพระยาโคจสาร ที่ตกแต่งไว้เป็นอย่างดีแก่พราหมณ์ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เราได้จับงวงพระยาโคจสาร วางบนมือพราหมณ์ แล้วจึงหลั่งน้ำในเต้าทองลงบนมือ ได้ให้พระยาโคจสารแก่พราหมณ์ทั้งหลาย ในบทเหล่านั้นบทว่าสันตัง คือไทยธรรมอันมีอยู่ บทว่านัปปติคุยหามิ คือไม่ปกปิด เพราะผู้ใดคิดว่าของของตนต้องเป็นของเราเท่านั้น ดังนี้ หรือเขาขอแล้วปฏิเสธ ผู้นั้นชื่อว่าปกปิดแม้ของที่ตั้งไว้ต่อหน้าผู้ขอทั้งหลายโดยใจความ ส่วนพระมหาสัตว์มีพระประสงค์จะพระราชทานทานภายใน ตั้งแต่ศีรษะเป็นต้นของพระองค์ จะทรงปฏิเสธทานภายนอกได้อย่างไร เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า สันตัง นัปปติคุยหามิ เราไม่ซ่อนเร้นของที่มีอยู่ ดังที่ตรัสไว้ว่า ทาเนเมละมะเตมโน ใจของเรายินดีในทานดังนี้ บทที่เหลือมีความดังกล่าวแล้วในหนหลังนั้นแล เครื่องประดับที่เท้าทั้งสี่ของคชสารนั้นมีค่าสี่แสน เครื่องประดับที่ข้างทั้งสองมีค่าสองแสน ผ้ากำพลที่ใต้ท้องมีค่าหนึ่งแสน ข่ายบนหลังสามข่าย คือข่ายแก้วมุกดา ข่ายแก้วมณี ข่ายทองคำ มีค่าสามแสน เครื่องประดับหูทั้งสองข้าง มีค่าสองแสน ผ้ากำพลที่ลาดบนหลัง มีค่าหนึ่งแสน เครื่องประดับกระพอง มีค่าหนึ่งแสน พวงมาลัยสามพวง มีค่าสามแสน เครื่องประดับปลายหู มีค่าหนึ่งแสน เครื่องประดับงาทั้งสองข้าง มีค่าสองแสน เครื่องประดับตาบ ท่าพี่งวง มีค่าหนึ่งแสน เครื่องประดับหาง มีค่าหนึ่งแสน บันไดพาด มีค่าหนึ่งแสน ภาชนะใส่อาหาร มีค่าหนึ่งแสน ของประมาณเท่านี้ มีค่าสองล้านสี่แสน นอกจากของที่หาค่าไม่ได้ ของหาค่าไม่ได้หกอย่างเหล่านี้คือ แก้วมณีที่พุ่มฉัตรหนึ่ง จุฬามณีหนึ่ง แก้วมุกดาหารหนึ่ง แก้วมณีที่ขอหนึ่ง แก้วมุกดาหารที่สวมคอคชสารหนึ่ง แก้วมณีที่กระพองหนึ่ง แม้ช้างก็หาค่าไม่ได้เหมือนกัน รวมของหาค่าไม่ได้เจ็ดอย่างกับช้าง พระโพธิสัตว์ได้พระราชทานของทั้งหมดเหล่านั้นแก่พราหมณ์ทั้งหลาย อันหนึ่ง ได้พระราชทานตระกูลบำรุงช้างห้าร้อยตระกูล พร้อมด้วยควานช้างและคนเลี้ยงช้าง อันหนึ่ง พร้อมกับพระราชทานได้เกิดอัศจรรย์มีแผ่นดินไหวเป็นต้น โดยนัยยะดังกล่าวแล้วในหนหลัง ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อเราได้ให้พญาคชสาร อันอุดมเผือกผ่องอีก แม้ในการนั้น แผ่นดิน เขาสิเนรุราช และป่าก็ได้หวั่นไหว ในเมื่อเราให้คชสารอันประเสริฐ ความน่ากลัว ความสยดสยองพองขนได้เกิดขึ้น แผ่นดินก็หวั่นไหว บทว่าตัสสะนาคัสสะ ทาเนนะ เพราะให้คชสารนั้น คือเพราะบริจาคมงคลหัตถีนั้น พร้อมด้วยสิ่งของเครื่องประดับมีค่าสองล้านสี่แสน กับของอันหาค่ามิได้อีกหกอย่าง บทว่าสีวโย คือ สีพีราชกุมารทั้งหลาย และชาวแคว้นสีพี อันหนึ่ง บทว่าสีวโยนี้เป็นหัวข้อเทศนา เพราะเหล่าอำมาตย์ชุมชน พราหมณ์ คหบดี ชาวนิคม ชาวชนบท ชาวเมือง ชาวแคว้นทั้งสิ้นทั้งหมด ยกเว้นพระสนชัยมหาราช พระนางผุสดี และพระนางมัทรี ชื่อว่าชาวสีพี ในบทว่าศิวโยนั้น บทว่ากุฏา พากันโกรธเคือง คือโกรธเคืองพระโพธิสัตว์ด้วยเทวดาดลใจ บทว่าสมาคตาคือประชุมกัน นัยยะว่าพราหมณ์เหล่านั้น ครั้นได้คชสารแล้ว ก็ขึ้นคชสารนั้นเข้าไปทางประตูใหญ่ พากันดื่มถวายพระพร ณ ท่ามกลางพระนคร อันหนึ่ง เมื่อมหาชนพูดกันว่า พราหมณ์ผู้เจริญ ท่านขี่ช้างของเรามาจากไหน พราหมณ์ทั้งหลายบอกว่า พระเวสสันดรมหาราชพระราชทานแก่พวกเรา พวกท่านเป็นใคร แล้วโบกมือไล่ พากันเดินทางต่อไป ลำดับนั้น มหาชนมีพวกอำมาตย์เป็นต้น พากันมาประชุมที่ประตูพระราชวัง กล่าวโทษว่า พระราชาควรพระราชทานทรัพย์ ข้าวเปลือก นา ไร่สวน หรือทาสหญิงชาย และนางกำนัลแก่พวกพราหมณ์ พระเวสสันดรมหาราช พระราชทานมงคลหัตถี อันเป็นช้างพระที่นั่งนี้ไปได้อย่างไร บัดนี้ พวกเราจะไม่ให้ราชสมบัติต้องพินาศไปอย่างนี้ จึงกราบทูลความนั้นแด่พระเจ้ากรุงสนชัยมหาราช พระเจ้ากรุงสนชัยมหาราช ทรงเห็นด้วยตามคำแนะนำ รับจะทำตาม แล้วก็พากันกลับไป แต่พวกพราหมณ์ยังได้กราบทูลว่า พระองค์อย่าฆ่าพระเวสสันดรนั้นด้วยท่อนไม้ หรือสัตราเลย พระเวสสันดรนั้นไม่ควรแก่เครื่องพันธนาการเลย แต่ขอพระองค์จงขับไล่พระเวสสันดร ออกจากแว่นแคว้นไปอยู่ณเขาวงกตเถิดพระเจ้าข้า ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ปัปพาเชสุง สกาลัฏฐา วังกังคัสตุปัปปตัง ชาวกรุงสีพีประชุมกัน ขับไล่เราจากแคว้นของตนว่า จงไปยังเขาวงกต ในบทเหล่านั้น บทว่าปัปพาเชสุง พากันขับไล่ คือได้ทำความพยายาม เพื่อให้ไปอยู่ภายนอกราชสมบัติ แม้พระราชาก็ทรงดำริว่า นี้เป็นปฏิปักษ์ใหญ่หลวงนัก เอาเถิด โอรสของเราจงอยู่ภายนอกราชสมบัติสักเล็กน้อยก่อน แล้วตรัสว่า หากชาวเมืองสีพีมีความพอใจเช่นนั้น เราก็ไม่ขัดความพอใจ แต่ขอให้โอรสของเราอยู่บริโภคกามทั้งหลายตลอดคืนนี้ก่อน จากนั้นเมื่อสิ้นราตรี พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ชาวเมืองสีพีจงพร้อมใจกันขับไล่ เธอจงออกจากแว่นแคว้นเถิด แล้วส่งนักการไปยังสำนักของพระโอรสด้วยพระดำรัสว่า เจ้าจงบอกข่าวนี้แก่โอรสของเรา แม้พระมหาสัตว์ได้ทรงสดับดังนั้น จึงตรัสถามถึงเหตุผลว่า ดูก่อนนักการ ชาวกรุงสีพีพากันโกรธเรา ในเพราะเรื่องอะไร เรายังไม่เห็นความชั่วของเรา ท่านจงบอกความชั่วนั้นแก่เรา เพราะเหตุไรจึงพากันขับไล่เรา เมื่อนักการกราบทูลว่า เพราะพระองค์พระราชทานคชสารพระเจ้าข้า พระเวสสันดรทรงมีความโสมนัสยิ่งนัก ตรัสว่า เราจะให้หทัย ให้จักษุ เงินทอง แก้วมุกดา แก้วไพฑูรย์ และแก้วมณี เป็นเพียงทรัพย์ภายนอกของเราจะเป็นอะไร เมื่อยาจกมาถึงแล้ว เห็นยาจกแล้ว จะให้แขนขวาซ้าย เราไม่หวั่นไหว เพราะใจของเรายินดีในทาน ชาวกรุงสีพีทั้งปวงจงขับไล่ หรือจงฆ่าเราก็ตาม หรือจงตัดเราเป็นเจ็ดท่อนก็ตามเถิด เราจะงดการให้ทานเสียไม่ได้เลย แล้วมีพระดำรัสต่อไปว่า ชาวเมืองทั้งหลายจงให้โอกาสแก่เรา เพื่อให้ทานสักวันหนึ่งเถิด พรุ่งนี้เราให้ทานแล้ว ในวันที่สามจักไป แล้วทรงส่งนักการไปยังสำนักของพวกพราหมณ์ รับสั่งกับอำมาตย์ผู้ดูแลราชกิจทั้งปวงว่า พรุ่งนี้เราจะให้สัตตสดกมหาทาน คือการให้ทานครั้งใหญ่ อย่างละเจ็ดร้อย คือช้างเจ็ดร้อย ม้าเจ็ดร้อย รถเจ็ดร้อย หญิงเจ็ดร้อย โคนมเจ็ดร้อย ทาสชายเจ็ดร้อย ทาสหญิงเจ็ดร้อย ท่านจงเตรียมไว้ จงจัดตั้งข้าวและน้ำเป็นต้นหลายๆอย่าง อันเป็นของควรให้ทั้งหมด แล้วพระองค์องค์เดียวเท่านั้น เสด็จไปยังที่ประทับของพระนางมัทรี แล้วตรัสว่า ดูก่อนแม่มัทรี น้องเมื่อจะฝังทรัพย์อันจะติดตามไป พึงให้ในผู้มีศีลทั้งหลาย แล้วทรงชักชวนพระนางมัทรีในการบริจาคทาน ทรงแจ้งถึงเหตุที่พระองค์จะเสด็จไป ให้พระนางมัทรีทรงทราบแล้ว ตรัสว่าพี่จะไปอยู่ป่า ขอให้น้องจงอยู่ในพระนครนี้เถิด อย่าติดตามไปเลย พระนางมัทรีทูลว่า ข้าแต่พระราชสวามี หม่อมฉันเว้นพระองค์เสียแล้ว จะขออยู่แม้วันเดียว ในวันที่สอง พระเวสสันดรทรงบริจาคสัตตสดกมหาทาน เมื่อพระเวสสันดรทรงบริจาคสัตตสดกมหาทานนั่นเอง ก็ถึงเวลาเย็น พระองค์เสด็จโดยรถที่ตกแต่งแล้ว ไปเฝ้าพระมารดาพระบิดา ทูลลาพระมารดาพระบิดาว่า พรุ่งนี้ลูกจะไป เมื่อพระมารดาพระบิดาไม่ทรงประสงค์ ทรงพระกันแสง มีน้ำพระเนตรนองพระพักตร์ พระเวสสันดรถวายบังคม แล้วกระทำประทักษิณ เสด็จออกจากที่นั้น ในวันนั้น พระองค์ประทับอยู่ในพระราชนิเวศของพระองค์ วันรุ่งขึ้นทรงดำริว่า เราจะไปละ จึงเสด็จลงจากปราสาท พระนางมัทรีแม้พระสัสสุคือแม่ผัว พระสัสสุระคือพ่อผัว ขอร้องโดยนัยต่างๆให้กลับ ก็ไม่ได้ทรงเชื่อฟังพระดำรัสของพระสัสสุและพระสัสสุระ ถวายบังคม แล้วทรงกระทำประทักษิณ ทรงอำลาบรรดาสตรีที่เหลือ พาพระโอรสและธิดาทั้งสอง เสด็จไปหาพระเวสสันดรก่อน ประทับยืนอยู่บนรถ พระมหาบุรุษเสด็จขึ้นรถ ประทับยืนบนรถ ทรงอำลามหาชน ทรงประทานโอวาทแก่มหาชนว่า พวกท่านจงอย่าประมาท กระทำบุญมีทานเป็นต้น แล้วเสด็จออกจากพระนคร พระมารดาของพระโพธิสัตว์ทรงดำริว่า โอรสของเราปลาบปลื้มอยู่กับการให้ทาน จงให้ทานเถิด จึงทรงส่งเกวียนเต็มด้วยรัตนะเจ็ดประการ พร้อมด้วยเครื่องอาภรณ์ไปทั้งสองข้าง พระมหาบุรุษพระราชทานเครื่องประดับที่ติดไปกับพระวรกายของพระองค์ แก่ยาจกที่เข้าไปขอถึงสิบแปดครั้ง ได้พระราชทานสิ่งที่เหลือจนหมด พระองค์เสด็จออกจากพระนคร ได้มีพระประสงค์จะเหลียวทอดพระเนตรพระนคร ทันใดนั้น ด้วยบุญญานุภาพของพระองค์ มหาปัตตภีในที่ชั่วคันรถได้แยกหมุนกลับทำรถให้บ่ายหน้าไปยังพระนคร พระมหาสัตว์ทอดพระเนตรที่ประทับของพระชนกชนนี ด้วยพระมหากรุณานั้น มหาปัตตภีก็ได้ไหว ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า เตสัง นิชุพมานานัง ดังนี้ ในบทเหล่านั้น บทว่า นิชุพมานานัง คือ เมื่อชาวกรุงสีพีเหล่านั้นคร่าออกไป คือขับไล่ หรือเมื่อกษัตริย์เหล่านั้นเสด็จออกไป บทว่า มหาทานังปวัตเตตุง คือเพื่อบริจาคสัตตสดกมหาทาน บทว่าอายาจิตสัง คือเราได้ขอแล้ว บทว่าสาวยิตวา คือประกาศ บทว่ากันนะเพริง คือกลองใหญ่คู่หนึ่ง บทว่าทัตทามหัง คือเราให้มหาทาน บทว่าอเถถะ ในโรงทานนี้ คือเมื่อเราให้ทานในโรงทานนี้ บทว่าตุโมโล คือเสียงดังกึกก้องอึงมี่ บทว่าเพโลโว คือน่ากลัว จริงอยู่ เสียงนั้นทำให้คนอื่นกลัว เว้นพระมหาสัตว์ เมื่อทรงแสดงอาการที่เสียงนั้นให้เกิดความกลัว จึงตรัสว่า ทาเนนิมัง ดังนี้ ความว่า ชาวกรุงสีพี พากันขับไล่พระเวสสันดรมหาราชนี้ ออกจากแว่นแคว้น เพราะเหตุการให้ แม้กระนั้น พระเวสสันดรมหาราชนี้ ก็ยังให้ทานเช่นนั้นอยู่อีก บัดนี้เพื่อทรงแสดงทานนั้น จึงตรัสคาถาว่าหัตถิงดังนี้เป็นต้น ในบทเหล่านั้น บทว่าควัง คือแม่โคนม บทว่าจัดวาหิง ลัทถัง ทัดวา เราให้ม้าสินทบสี่ตัวและรถ คือม้าชื่อว่าวาหิน เพราะนำไป อธิบายว่า ให้ม้าสินทบอาชาในสี่ตัว และรถแก่พวกพราหมณ์ จริงอยู่ พระมหาสัตว์ เมื่อเสด็จออกจากพระนครอย่างนั้น ทรงให้อำมาตย์หกหมื่น และชนที่เหลือ ซึ่งมีหน้านองด้วยน้ำตา ติดตามไปกลับ ทรงขับรถด้วยพระองค์เอง ตรัสกับพระนางมัทรีว่า นี่แน่น้อง หากมียาจกตามมาข้างหลัง น้องคอยดูด้วย พระนางมัทรีประทับนั่งดูอยู่ ลำดับนั้น พราหมณ์สี่คนไม่อาจมาทันรับสัตตสดกมหาทานของพระองค์ และทานที่พระองค์ทรงบริจาคในขณะเสด็จได้ จึงพากันเดินทางมาถามว่า พระเวสสันดรประทับอยู่ที่ไหน เมื่อเขาตอบว่า พระองค์ทรงให้ทาน เสด็จโดยรถกลับไปแล้ว จึงคิดว่าเราจะขอม้าจึงติดตามไป พระนางมัทรีทรงเห็นพราหมณ์เหล่านั้นเดินมา จึงกราบทูลว่ายาจกมาแล้วพระเจ้าพี่ พระมหาสัตว์ทรงจอดรถ พวกพราหมณ์เหล่านั้นจึงกราบทูลขอม้า พระมหาสัตว์ทรงให้ม้า พวกพราหมณ์รับม้าแล้วก็พากันกลับ ก็เมื่อพระราชทานม้าแล้ว แอกรถก็ตั้งอยู่บนอากาศนั่นเอง ลำดับนั้น เทพบุตรสี่องค์มาด้วยเพศของละมั่ง รับแอกรถไว้แล้วลากไป พระมหาสัตว์ทรงทราบว่าละมั่งนั้นเป็นเทพบุตร จึงตรัสกับพระนางมัทรีว่า ดูก่อนแม่มัทรี เชิญดูเถิด เนื้อละมั่งปรากฏรูปร่างงดงาม เหมือนม้าที่ชำนาญพาเราไป ในบทเหล่านั้น บทว่า จิตตะรูปังวะ มีรูปน่าอัศจรรย์ บทว่าทักขินัสสา คือเหมือนม้าที่ชำนาญพาเราไป ครั้งนั้น พราหมณ์อีกคนหนึ่งมาทูลขอรถที่กำลังแล่นอยู่นั้น พระมหาสัตว์ทรงให้โอรสและมเหสีลง พระราชทานรถ เมื่อพระราชทานรถแล้ว เทพบุตรก็หายไป ตั้งแต่นั้น กษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ก็ทรงดำเนินด้วยพระบาท โปรดติดตามต่อในตอนที่สี่